ไม่เคยมีแม่ม่ายคนใดในโลกนี้ตำหนิสามีของเธอว่าทำประกันชีวิตไว้มากเกินไป เพราะเมื่อถึงเวลาวิกฤตจะไม่มีคำว่ามากเกินไป มีแต่คำว่าจะอยู่กันยังไง ถ้าพี่ๆมีโอกาสไปร่วมงานศพ พี่ๆจะไม่เคยเห็นแม่ม่ายสักรายเดียว ที่บอกว่าสามีทิ้งเงินประกันชีวิตไว้ให้เธอมากเกินไป แต่ส่วนใหญ่จะพูดว่าเราจะอยู่กันยังไงเมื่อไม่มีพ่อแล้ว พี่ๆลองคิดดูนะคะว่า รายได้ที่เคยมาจากสามีที่หายไปตลอดกาลและเงินประกันชีวิตคือเงินก้อนสุดท้ายที่แม่ม่ายจะได้รับ เธอจึงไม่เคยพูดว่ามากเกินไป สิ่งที่ทำได้คือคำขอบคุณ หากพี่ๆยังต้องทำงานเพื่อหารายได้เลี้ยงดูคนที่พี่ๆรัก ประกันชีวิตก็ยังเป็นของจำเป็นที่ต้องมีติดบ้าน เพราะมีกรมธรรม์ไว้คุ้มครอง เหมือนมีเงินสำรองไว้ในครอบครัวค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์กับพี่ๆ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ บันทึกไว้ดูภายหลัง และแชร์ออกไปด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดต้องการวางแผนประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันเพื่อสร้างมรดก สามารถทักเข้ามาพูดคุยกับเน็ตได้เลยค่ะ